สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิง กกตูมพารวยแล้วก็ช่องช่างพงพาเลาะนะคะ วันนี้ก็ วันจันทร์เนาะที่22นะคะวันจันทร์ที่22ก็เหมือนเดิมนะคะ ลาวพัฒนานะคะ ก็มาให้แนวทาง ก็มาคำนวณเป็นการคำนวณนะคะคำนวณให้แนวทางนะคะ ก็จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะก็ให้แนวทางเล่นการสนุกสนุกเป็นการบันเทิงความบันเทิงแค่นั้นนะคะค่ะ ก็
แนวทางนี้ได้มาจากไหนย่าหนิง
แนวทางนี้ก็
เป็นสูตรของย่าหนิงเอง
เป็นสูตรของย่าหนิงเองนะคะ สูตรของย่าหนิงเอง เพราะว่างวดเมื่อกี้นี้ก็เข้า
อืม
42 นะคะย่าหนิงก็คำนวณมาย้อนหลังมาดู แล้วเข้ามาหลายงวดแต่ว่า ก็ไม่ได้ปล่อยออกไปคลิปนะคะ เพราะว่า
อืม
กลัวจะ มันจะเราเริ่มทำเนาะเราก็ทำไปช่วงมันหยุดนะมันผิดเราก็หยุดนะคะ ช่วงนี้มันเข้าก็เลยปล่อยค่ะ ก็ไม่รู้ว่ารอบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะคะ แต่ก็เป็นการ ลองดูนะคะค่ะ ก็แค่เป็นแนวทางนะคะ ลองดูกันนะคะค่ะงวดก่อนนั้นนะคะก็ 42 เป๊ะๆนะคะ เข้าเป๊ะๆเลยนะคะ ก็พอกินพอใช้พอได้ ทานได้กินได้ทานแบบสบายๆนะคะย่าหนิงก็
ได้ทำบุญทำทานเนาะ
ใช่ได้ทำบุญทำทานได้กินได้สบายหน่อยนะคะ ก็ ช่วงไอ หวยใหญ่ก็เหมือนว่านั่นแหละรัฐบาลไทยก็ถูก 97 นะคะ รัฐบาลไทยก็ได้ไปหลายใบนะคะค่ะก็แล้วมา เมื่อไอ้วันศุกร์ก็ได้ ลาวพัฒนาก็เข้าอีกนะคะ
เข้าเนาะ
ก็ถือว่าช่วงนี้ ก็มีโชคนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มีโชคก็เลย ก็จะปล่อยหน่อย ปล่อย โชคนะคะ ปล่อยโชคค่ะลองดูนะคะ คือการคำนวณของ ย่าหนิงนะคะ ที่เข้ามาผ่านมาแล้วนะคะ ก็ จะมี
เอาไม่เดี๋ยวถามย่าหนิงก่อน มันเป็นเลขกี่ตัวของย่าหนิง
อ๋อเลข4ตัวลืม
หลายคนถามมาทุกคลิปเนาะ
ใช่ใช่ลืมก็เป็นเลข4ตัวเหมือนทั่วๆไปส่วนมากเขาก็จะซื้อ4ตัว
อืม
ลาวพัฒนา4ตัวนะคะจ้ะงวดประจำวันที่ 22 เมษายนนะคะลาวพัฒนา4ตัวแนวทางนะคะค่ะก็จะมี71นะคะ71ถ้าปกติแล้วนะคะ
อืม
ตามที่แนวทางจะไม่ได้กลับ นะคะ เฉพาะ ล่างของลาวพัฒนาเฉพาะล่างนะคะ ค่ะ จะไม่ได้กลับนะคะค่ะ71นะคะ แล้วก็21นะคะ21 61นะคะ ก็ ลองดูนะคะ
ถ้ารูดนี่หนึ่งเลยย่าหนิง
ถ้ารูด หนึ่งไม่ได้นะ เพราะว่า <clears throat> มัน มันออกมาตัวนี้จะไม่ให้รูด
ไม่มีรูด
ไม่มีรูดงวดนี้จะ ไม่มีรูดถ้าจะรูดมันก็รูดท้ายหนึ่งเพราะว่าจะให้6 1 2 1 7 1ก็จะเป็น
ท้ายหนึ่ง
ใช่ใช่ก็จะเป็นท้ายหนึ่ง
อันนี้เป็นบนหรือล่าง
นะคะ อันนี้เป็นล่าง
เป็นล่างนะ 71
ส่วนที่บนนะคะส่วนที่บนรอบนี้ก็ ไม่เคยให้บนแต่ก็จะให้ลองดูเพราะว่าฝันสองพี่น้อง
งวดแรก
น้องเป็นผู้ชาย พี่เป็นผู้หญิงสองพี่น้อง นะคะ แล้วสองพี่น้องเลขสองพี่น้อง นะคะในความฝันนะคะนี่ก็คือความฝันบนจะเป็นความฝัน ล่างจะเป็นคำนวณนะคะ
บนเป็นความฝัน
นี่นะคะก็อย่างนี้ ตัวนี้คือ รอก็คือล่าง เป็นการคำนวณนะคะเป็นการคำนวณก็มี7 1 2 1แล้วก็6 1นะคะ ลาวพัฒนางวดประจำวันที่22เมษายน67นะคะเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ค่ะก็จงใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะนี่นะคะ ก็ส่วนบนนะคะก็คือ56แล้วก็43นะคะ แล้วส่วนบนนี้ก็ต้องกลับนะคะ บนนี้กลับเพราะเป็นเลขความฝันนะคะถ้าเป็นความฝันต้องกลับนะคะถ้าเป็นการคำนวณนะคะก็ ส่วนมากจะไม่ได้กลับนะคะ
ถ้าเป็นเลขคำนวณจะไม่กลับ
ใช่จะไม่กลับ
ถ้าเป็นความฝันก็จะกลับ
ใช่ท้ายหนึ่งนะคะก็มั่นใจท้ายหนึ่งนะคะ ก็แบบตามนี้นะคะคือเราคำนวณเป็นแนวทางนะคะของลาวพัฒนานะคะ ของเรานะคะก็ เป็นการบันเทิงนะคะเป็นการบันเทิง สนุกสนานแค่การบันเทิงเท่านั้นไม่ใช่ สนับสนุน
ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนัน
ค่ะ ใช่
เป็นแนวทางเนาะ
ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเป็นแนวทางเป็นการบันเทิงแค่นั้นนะคะค่ะก็ลองดูนะคะลองดูหรือว่าท่านไหนที่ยังไม่ซื้อก็ ซ่อมเบิงสะก่อนก็ได้ จอบเบิงก่อนว่ามันสีเขาหรือบ่เขามันจะหลุดหรือมันจะไม่หลุดจอบเบิงจัก
<laughs>
2-3 งวดแล้วค่อยซื้อก็ได
FC บอกจอบดูมาตลอดพอซื้อไม่ถูก
้นะคะ อย่างนั้นแหละบางคนจอบมาจอบมาเข้าเข้าเข้าพอตัวเองซื้อแล้วหลุดนั่นอันนี้ก็คือเป็นดวงของเราด้วย
<laughs> เออ หลุด เป็นวาสนาเป็นดวง
คือ ใช่เป็นดวงวาสนาของเราด้วยบางคนจะมีโชคมีลาภอย่างอื่นแล้ว อย่าง โชควาสนาบางคนก็ไม่มีนะคะโชคอย่างอื่นมีก็มันแล้วแต่คนนะคะก็เป็นโชควาสนาของคนบางคนซื้อที่ไม่ได้กลับเลยก็ได้ ถูกแต่บางคนกลับไปกลับมาลงล่างลงบนก็ผิดมันเป็นแบบนั้นนะคะค่ะอันนี้ก็ดวงวาสนาของคนนะคะอย่างย่าหนิงปีนี้ก็
อืม ดวงดี
ดูให้ตัวเองดูให้ตัวเองแล้วว่าปีนี้นะคะ ดวงโชคลาภ มาทั้งปีนะคะ
อืม
ค่ะคือดูดวงให้ตัวเองนะคะแต่ก็ดูไม่เป็นหรอกดวงแต่ก็ เราก็ดูไปตามสถานการณ์สถานภาพที่เรา อยู่ก็คือช่วงนี้เราซื้อยังไงมันก็ถูกแล้วเราก็ดูไปตามนั้นแหละว่าโอ้ดวงเราขึ้นแล้วเนาะพอเราซื้อนะคะมันก็ถูกอยู่ตลอดบางงวดก็หลุดแค่งวดแล้วก็มาอีกมาอีกนะคะก็เป็นแบบนั้นนะคะค่ะก็เป็นการเสี่ยงเป็นการ บันเทิงแค่นั้นเป็นแนวทางแค่นั้นนะคะย้ำอีกนะคะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะค่ะไม่ได้ชักชวนให้เล่นการพนันนะคะก็แค่เป็นแนวทางเฉยๆนะคะนี่ก็คือล่าง61แล้วก็21 71นะคะปกติแล้วนะคะตัวนี้นะจะไม่ได้กลับนะคะการคำนวณนี้จะไม่ได้กลับนะคะจะออกเป๊ะๆเพราะว่าเราเก่งเราคำนวณได้ท้ายมา1นะคะ
อืม
ท้ายของเราคำนวณมา1ส่วนรูดนะคะไม่รู้ว่าจะรูดตัวไหนเพราะเรารูดเราก็ถ้ารูดมันก็คงจะรูดท้าย1 เพราะว่าเราได้ท้าย1นะคะค่ะของย่าหนิงแปลกนะคะจะรูดข้างหลังรูดท้าย
<laughs> อืม อืม
1ไม่ได้รูดข้างหน้าใช่
รูดท้าย ธรรมดาเขาจะรูดหน้า
ใช่แต่ย่าหนิงรูดท้ายนะคะ
<laughs> สูตรแปลก
ค่ะ ขอบคุณค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอขอบพระคุณมากนะคะขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ